โอเคแหละพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันยามเช้าๆเนาะ หลังจากใส่คายไปแล้วเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็มายามพี่น้อง ใส่ไว้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ใส่ไว้แล้วก็ สิกลับเปิด ปลามันมาถือคายไหมสองโตสามโต เราบ่ได้กลับจักเทื่อเนาะเราพยายามเอาแต่อันนั่นน่ะไหมมาเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิถือหลายบ่เนาะเพราะว่าใส่เมื่อวานนี้ ถือดีอยู่ได้พี่น้องเมื่อวานนี้รวมทั้งเบิดนี้ได้เจ็ดโตนะเจ็ดแปดโตนี่แหละประมาณนี้แหละ ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องหลังจากใส่ไว้แล้วเมื่อวานนี่มื้อนี้ก็มา ยามมื้อเช้าเลยเนาะ กล้องสิเป็นสั่นๆเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่า ย่างในไหนาเนาะ ปลาหลายเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่ใส่ไว้ สิกลับเปิดติดสิกลับเปิดติด
เป็ดน้อยบ่
โอ้พี่น้องบ่ฮู้ว่าจักอีหยังถือข่ายเนาะ คันปลาเนี่ยมันสิจมแม่นบ่นี่มันพูแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าจักอีหยังไหม
เป็ดน้อยไหมจ๊ะ
ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง จักที่แม่นโตยังมาลุ้นนำกันพี่น้องไว้
อย่าลืม
ใส่มากอะ
ลืมเอากางเกงหอยไว้
ส่วนมากนี่นกหรือว่าเป็นนกเป็ดหรือว่าหยังนี่มันส่วนมากบ่ถือมันก็สิบ่ถืออันตะข่ายเด้ บ่ฮู้ว่าเป็นนกบ่แต่ว่ามันมันมัน อยู่ในหน้าน้ำแม่มันบ่จมไหมมันบ่คือปลาเนาะน่าสิเป็นนกนั่นแหละพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นนกอีหยังเนาะไปเบิ่งครับพี่น้อง มาพี่น้อง
พยานบักนั่นมายาม
เออมักนั่นแหละมามาลุ้นกันพี่น้องว่าอีหยังถือไหม รู้ว่าเป็นเต่าบ่พี่น้อง
เต่าไรคว้าเดียวมึงหัว
เต่าบ่น่า
เต่าเต่าเต่า
โอ้น่าสิเป็นเต่าพี่น้อง
ก็ผมมัน
แต่แรกว่าคิดว่านกเพราะว่ามันพูน้ำไหม มันบ่จมไหม
เต่านี้เดี๋ยวไปเจะหัวโผล่
อ๋อมันคือพูเนาะ
โอ้เลยเนาะมันหายใจกัน
เออก็แม่นว่าขึ้นมาบ่ได้ตายได้หะเนาะ
ตาย ตายคอโหลตัวนี้
สรุปคือเต่าน้อยพี่น้อง คิดว่ามันนกสนอกมันบ่แม่นไหม
ตัวนี้จมน้ำตัวนี้
จมน้ำก็เซ็ตเท่านั้นแหละ
กำลังยังบ่ตายเนาะจมน้ำกำลังแรกโอ้ถึกพี่น้อง
เออพี่น้องเอ้ยคิดว่านกไหมตอนแรกแน่มาเนาะมันพูเนาะ เป็นเต่าไหมพี่น้องสรุปคือเต่าเนาะ
นี่จะได้บ้านนี่ขอเลขบ่
นะปอตัวพันเขาคักเขาแน่พี่น้อง
จะได้บ้าน
สรุปเป็นเต่าที่แรกว่าเป็นนก
ขาดเบิด เลขบ่ ปลาพี่น้องได้แต่ปู
อ๋อหมู่ว่านนี่หลังจากใส่หมู่ว่านนี่ถือเอาถือเอาไหมมันมาหมู่นี่มันคือบ่ถือ ก็ได้แต่ไอ้ปูไหมไอ้ปูก็เอามามา เอาไปจีนคือเก่าแหละ ได้ยังก็เอาไปก่อนพี่น้อง นี่ล้างแรกนะนี่ ล้างแรกก็ รู้สึกเงียบๆไหม นี่ยางพาเขาไปเดิน มันปลาไป
รถง่ายหมูบ่ได้ หมูหมูบ่ละมอง
ยามเบิดดังแรกพี่น้อง ถือแต่เตา ไม่ได้ปลาไหม นี่ดังสองพี่น้องดังสอง ดังสองก็เงียบยังไม่ได้ปลดปลาจักโตอยู่ เมื่อวานนี่ใส่ขึ้นมาถือดีอยู่ไหมเมื่อวานนี่ มาฮอดสิบนาทีเนาะเมื่อวานนี่ถือเลย
เดี๋ยวว่าข้างคืนที่ถึกเนาะ
เออคิดว่าค้างคืนนี่สิถือบ่ถือไหมพี่น้อง โอ้ยามเบิดหลังที่สองพี่น้องฮะก็ได้ตัวเดียวไหม เมื่อวานนี่ใส่ขึ้นได้เอาได้เอาไหม ลุด <laughs> ตัวเดียวก็ลุดซ้ำพี่น้อง นาที่ตัวน้อยหั่นละมันหลอดคายได้ โอ้ได้ตัวเดียวก็ลุดซ้ำไหม เมื่อนี้คือ น้ำเศร้ามันบ่ถือว่าปลาบ่แลนบ่
เดี๋ยวสิเป็นกลางอะไรมันได้อยู่
เรือลังที่สามพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะได้ปลาบ่
กลางของแม่พุ่นอะไรมัน
ตอนนี้มัน ยังบ่มียังบ่เห็นตัวปลาอยู่พี่น้องตอนนี้ แต่เมื่อวานนี่ใส่คือติดเอาติดเอาไหม มาตอนเช้าบ่ถือไหมพี่น้อง หรือบ่นกเอาไปกินหมดแล้วบ่
โอ้ย มาพี่น้องมันมัน
เออด่างที่สาม
เออจิเบิดแล้วพี่น้อง
ฮะก็มา <laughs> ตัวเดียว
ตัวนั้นก็หลุดครับ
บ่น่าเชื่อไหมตัวนั้นก็
ใหญ่เติบอยู่
หลุดไปพี่น้องเลยมันติดบ่หลาย
หางแดงใหญ่เติบอยู่
เออ
โอ้บ่น่าเชื่อเลย้
โอ ยก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง สามด่างไหม ก็ได้ตัวหนึ่ง
บ่น่าเชื่อ
อันนี้
บ่น่าเชื่อ
แสบคือเก้าตัวหนึ่งก็ได้
บ่น่าเชื่อเลย
มีแต้มสองบ่เนาะ ยังละคือใครขึ้นไปของฉัน
จักแม่น พอมีคนยามแต่ว่าไม่ได้ก็คือนั้น พอมีขายปดแล้วมันบ่นะ
อืม
เออถึงอยู่
เนาะแต้มสองมีพี่น้องแต้มสองมี
ฮักกระถึกอยู่จักแหละ เนี่ยมันฮักกระถึก แล้วมันไหลมา
เออ
ถึก
โอ้ยฮักกระถือ
ถ้ามันกระพูกันมาแหละเนาะ
เออ ตัวที่สอง
กับมัน
โอเค ใกล้ที่สุดแล้วบ่มีแต้มสามบ่
เย้เห็นบ่ ที่มองไปนั่น
ขายมันยาวเนาะ
ไปกลางหันอะไรบัดนี้ เนี่ยเพิ่ม
เบิดนั่นบ่
ดังนั้นถือว่าดังนั้น แม่นแล้วดังนั้น แม่นพวกนี้ยังถึงมีรุด พอมีคนพูดเอา
สรุปบ่มีตัวที่สามพี่น้อง
พอมีคนพูดเอาเข้าไป
เออ
นี่ก็รุด
เมื่อวานนี้ได้หลายกว่าเมื่อวานนี้หากะกลางไหมประมาณสิบนาทีได้หลายกว่าไหมเมื่อวานนี้
มันขึ้นไปขึ้นได้หน่อย
เออ มื้อนี้เบิดคืนบ่ได้พี่น้อง
เชื่อ
เอารุ่นกันไปพี่น้อง โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งซ้ำนี่แหละสรุปแล้วคือบ่ผ่านดอกมื้อนี้นะสั้นสิขอตัวไปก่อนล่ะพี่น้องถ้าว่ามีหยังก็
เบิ่งนั่นนั่นบ่
มื้อหน้าก็เดี๋ยวสิ มาหากินหยังก็เดี๋ยวสิถ่ายใหม่เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ผมกับปานดำก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม
บ่น่าเชื่อ ว่ามีคนยามเฮา